ทางผู้อำนวยการแขวงทางหลวงสุโขทัยครับนายสุปรีชาฟุ้งกีรติก็บอกนะครับว่าสถานการณ์น้ำยมไหลหลากเข้ากัดเซาะถนนหนทางหลายจุดเลยนะครับโดยเฉพาะถนนสาย 195 ก็คือเส้นศรีสำโรงสุโขทัยในตำบลวังใหญ่อำเภอศรีสำโรงเนี่ยคือศรีสำโรงก็เป็นหนึ่งในอำเภอของสุโขทัยที่ถูกมวลน้ำยมเนี่ยนะฮะทะลักเข้าท่วมในหลายพื้นที่เลยและถนนเส้นนี้ 195 นะครับก็ถูกน้ำเซาะดินใต้พื้นผิวถนนครับถนนนี่ขาดนะครับระยะทางประมาณ 30 เมตร ล่าสุดมวลน้ำลดลงไปแล้วนะครับและความรุนแรงก็ลงไปแล้วเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงสุโขทัยก็เลยนำรถแมคโฮพร้อมด้วยเครื่องจักรกลหนักเนี่ยเข้าไปเทหินบริเวณคันทางนะครับกดอัดให้แน่นจะได้แข็งแรงด้วยนะครับจากนั้นจะนำสะพานเหล็กมาวางพาดบริเวณผิวการจราจรที่ถูกตัดขาดรวมระยะทางประมาณ 45-60 เมตรนะครับอันนี้ให้รถมอเตอร์ไซค์รถยนต์แล้วก็รถบรรทุกขนาดที่ไม่เกิน 12 ตันเนี่ยผ่านสัญจรไปได้ชั่วคราวก่อนนะครับแต่เนื่องจากภาพรวมครับท่านผู้ชมฮะยังมีกระแสน้ำไหลจากจุดแตกของแนวคันดินอยู่นะครับบริเวณใกล้กับสะพานสิริปัญญารัตน์ไหลผ่านจุดนี้ไปยังพื้นที่ลุ่มต่ำอยู่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกระแสน้ำเราจะเห็นเลยนะฮะถึงแม้ว่าเจ้าหน้าที่ทางหลวงจะเข้าไปซ่อม
ค่ะ
แต่เนี่ยฮะ ต้องทำงานแข่งกับน้ำจะบอกน้ำไปหมดก็ไม่ได้นะฮะเพราะว่ามันจะมีตรงผนังกั้นน้ำคันดินที่มันแตกอยู่เพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยพอมันแตกน้ำมันเลยทะลักออกมาพอทะลักออกมามันก็ผ่านถนนเส้นที่เขากำลังซ่อมกันอยู่
อืม ค่ะ อืมๆ ค่ะ ค่ะ
คือถ้าไม่ไปอุดไอ้ตรงผนังกั้นตรงนั้นยังซ่อมไม่เสร็จเนี่ย
อืม
น้ำมันก็ยังจะมาอย่างนี้แหละฮะเพียงแต่ว่าตอนนี้มันรอไม่ได้
ค่ะ
น้ำน้อยลงเบาลงแล้วนะฮะถึงแม้จะดูจากในบ้านมันก็ยังแรงอยู่นะแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ยังคงต้องทำงานแข่งกับน้ำอยู่นะครับคาดว่าอาจจะใช้เวลานานหน่อยฮะประมาณ2วันจึงจะดำเนินการฟื้นฟูสภาพความเสียหายของเส้นทางตรงนี้เสร็จนะครับอันนี้ทำชั่วคราวไปก่อนนะครับ
อืมๆ ใช่ อืม ใช่ค่ะก็ดำเนินการไปพร้อมๆกันนะคะในส่วนที่คลี่คลายก็ฟื้นฟูกันเต็มกำลังนะคะ